อ้าวว้าว
สวัสดีบู้วันนี้บู้กลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว
อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ
อ่านะครับมาถึงกล่องที่ห้าแล้วนะครับเป็นคอลเลกชัน
กล่องที่ห้าแล้วเหรอป๊า
ที่ห้าแล้ว
โอ้โห ชีวิตเรามาไกลได้ขนาดนี้เลยเหรอป๊า
ใช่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 
อ่ะ ตัวนี้
อ่ะ น้องมาเมโลดี้นั่นเอง
My Melody ผู้ชอบ
เมมาเมโลดี้เป็นตัวอะไรอ่ะ
เขาเป็นกระต่ายป้าหูเขายาวขนาดนั้นเขาเป็นญาติกับพี่นม
อืม อืม นี่นะฮะโอ้โหมีอะไรด้วยไม่รู้นะสติกเกอร์หรือเปล่าไม่รู้
นี่ เป็นกล่องมหาสนุกแม่ป้า มันเหมือนเป็นกล่องกล่องชั้นๆเลื่อนได้นะ
อ๋อ เลื่อนได้อย่างนี้ใช่ไหมโอเคงั้น่เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะเดี๋ยวเราแกะก่อน
ใช ตื่นเต้นจังป้าบูชอบสีชมพูเหมือนบูเลยเห็นไหมสีชมพูเยอะแยะเลยนะ
อืม
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เหมือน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 
มีหัวใจด้วยเรารักกัน เรารักกัน
เอ๊บ อืม
สภาพกล่องจากเมืองจีนก็จะเย็นๆนะคะท่านผู้ชม
ครับ กล่อง ของซีรีส์นี้ เยินทุกใบ มีแค่บางใบอ้าวนี่
มาแล้ ว อ้าวเบอร์สอง้โอ้สีชมพูผู้ชอบ
โอ ชมพูแป๋นเลย อ่ะ เบอร์สาม
ดึงเบอร์สาม
แสดงว่ามีสามอันทุกกล่องเลย
ก็เบอร์หนึ่ง
โอเค แล้วก็คู่มือ
อ้อล้วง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 
อ่านี่
อ้า ว
ดูซิมีกี่หน้า
เยอะไหมป๊า
ห้าสิบสี่หน้า
อ้า
อ่า
วเยอะพอๆกับพงพงทุลินเลยนะ
ได้โอเคอ่ะเดี๋ยวไปต่อกัน
ไปต่อกันเดี๋ยวมานะท่านผู้ชม โอ้โห
เสร็จเรียบร้อยแล้วเออ
My Melody My Melody Tower ของบู
ใช่แล้วเป็นไงล่ะสวยเลย
แอบส่องข้างในมีอะไร
มีอะไรไหมล่ะ อ่ะไหนลองเลื่อนดูซิเลื่อนเลื่อนได้เลื่อนได้ปัดปัดอ่า
ไม่เห็นนะ ฮะหมุนหมุน
ค่อยๆหมุนค่อยๆหมุนค่อยๆหมุนดูทีละด้าน
ค่อย ค่อยค่อยหมุนอันนี้ก็จะเป็นฝั่งนี้ฝั่งนี้จะเป็นสายรุ้ง
อ่า อ่าเป็นสายลุง
อันนี้ก็เป็นสีฟ้าฟ้ามีก้อนเมฆดอกไม้ซาลาเปา
อืม
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นดอกลั่นดอกไม้
สวนดอกไม้
อันนี้ก็จะเป็นโบสีชมพู
อ่านะครับเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะ ทีละส่วนนะครับนี่ ด้านหน้านะครับนี่ ก็มีน้อง My Melody นะครับยืนอยู่แล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนของที่เป็นลุงๆอ่ะนี่ สายลุงพาดผ่านน้องขึ้นไปจนถึง หลังคานะหลังคาเป็นหัวใจเลย
โอ้โห
อืม นะครับสวยเลย แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็เป็นก้อนเมฆแบบว่าสีพาสเทล
ชอบ พาสเทล
ใช่ไหม
สี
อ่า
สีฟ้า นั่น
แล้วก็ ข้างบนเนี่ยจะมีเป็นรูปภาพด้วยนะ
นั่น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 
สวยงาม
ตันตันตัน
นี่สวนดอกไม้
ตัน สวนดอกไม้มีน้ำที่สีเหลืองนะแต่ฝั่งนี้ก็จะเป็นธีมสีชมพู
สีเดียวกับบู้เลย
อ่า
นั่นแหละฮะ
แชะ
<laughs> แต่ว่ามีที่เด็ดกว่านี้อีกนะเราเปิดได้ด้วยนะ
จริงๆแล้วมันเลื่อนได้นะแต่ว่า
เดี๋ยวจะมาลองเปิดดู ใช่ เราค่อยๆเลื่อนนะครับนี่ทุกๆทุกๆกล่องนะครับนี่เลื่อนได้แน่
อ๋อสายลุงมันก็จะต่อกัน
อ่า นะครับแต่ว่ามันเลื่อนยากนิดนึงนะเลื่อนแล้วมันจะพัง นี่เห็นไหม
อ่า
สวยงาม เป็นไงเจ๋งป่ะไหนดูนี่ด้านนี้
อ๋อ นวัตกรรม
อ่า
อ๋อนวัตกรรม
นะตรงนี้นี่สวยนะ
ก็จะมีอันนี้ที่ลุงมันก็จะต่อกันเลยนะ
อ่า ใช่ เป็นสายลุง
โอ้โห
อ่างั้นเดี๋ยวเราลาไปด้วยภาพนี้แล้วกันสวยๆ ขอเอ็นเมืองปีเซล
อ้าวนี่มาจากอิตาลีนี่
ใช่
มีขนมไหม
ไม่มี
ขนม หาหาขนมอ่ะ
อ่ะเสร็จไปอีกกล่องหนึ่ง
อ้าวเป็นยังไงครับท่านผู้ชมชอบไหม My Melody หูแดงของบู วันนี้ก็ เรียบร้อยแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งให้บูด้วยนะ วันนี้บูไปก่อนละดึกแล้วบูจะไปนอนสวัสดีครับ